สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองเล่นแต่ละแบบนะคะที่เราก็จะได้เอาไปโหวตกันนะไม่ใช่แบบกดโหวตมั่วๆเนาะเราก็ต้องเล่นบ้างเนาะเนี่ยเพราะว่าอยากจะได้รางวัล <laughs> โดยเฉพาะ Summer กับ Spring เนี่ยอันนี้คือต้องได้นะ Winter นี่ <laughs> อย่าเลยนะ ไม่ค่อยชอบ Winter นะฮะ แบบมันดูเออไม่สมส่วน <laughs> ก็ไม่ได้จะว่านะแต่แบบมันดูแบบแปลกๆอะนะฮะ เออแล้วก็อันนี้มีขานิดนึงนะฮะอ่ะอย่าลืมไปรับรางวัลกันนะคะ Thanksgiving Day นะ Thanksgiving Day เออ <laughs> นะอ่าใส่ skin ซะหน่อยนะฮะเออไหนๆก็เข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมหน้าหนาวอยู่ใช่ไหม <laughs> อยู่ไหนเนี่ย Winter Winter หายเดี๋ยว หน้าหนาวหรือหน้าร้อนก็ไม่รู้นะก็ยังรู้สึกร้อนๆอยู่นะฮะ อยู่ไหน Winter Winter หาย ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่เพนกวิน Winter หาย นี่ Winter อยู่นี่ โอเคไม่สนใจ ท่ามันนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเล่นจากแบบนี้ก่อนนะฮะ เออเสียงเป็นไรนี้ <laughs> โอ้โหเสียงเก้าอี้ ไหนนี้ เข้าถูก map หรือเปล่าฮะ อ่าน่าจะเข้าถูกแล้วนะ <laughs> ไม่ได้อ่านเน้นก่อนด้วยไงเอออยากได้รางวัลอย่างเดียว <laughs> บอดวิ่งเหมือนผลไงเออเล่นแล้วก็ต้องอยากได้รางวัลเด้อนะอ๋อมันแค่โชว์แมปเฉยๆเหรออืมก็ยิ่งใหญ่ดีพอสมควร ฮะแล้วก็ โอเคนะฮะมันสวยมากเลย โอ้โหแมปแทบไม่โหลด <laughs> โอ้โหมันใหญ่มากเลยนะ โอ้ฝุ่นเต็มหน้าจอเลยเรา <laughs> อุ้ย ตกมา นี่โอ้โหวัดอะไรอ่ะ เขาขึ้นไปดูหน่อยดิเขาสร้างไปได้อ่ะเธอโอ้สุดยอดมากเลยจริงๆแต่ต้องดูแมปอื่นด้วย ว้าว วัดสุวรรณจำลองโอ้ ไหนเข้าไปดูหน่อยดิ คือมันแบบเน้นโชว์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออถือว่าเป็นแบบที่สวยนะคะมีความเป็นไทยเพราะว่ามันเป็นวัดนะ อู้ เช่าวัวมีเช่าวัวด้วยเหรอ ผู้เล่นที่รักโอ้ my god เอ่อ ซื้อดิ โอมี อันนี้เยอะ ตังเยอะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ ถ้ารับสิทธิ์นะมันต้องมันต้องอะไรนะมันต้องดูโฆษณาอ่า เฮ้อโอ้โห ไปดิอุ้ย ไม่รู้อ่ะ <laughs> นี่คือปารีสเหรอ ใช่ไหม แบบนี้ ปารีสหรือ วีนวีนวีนอู้ใหญ่พอๆกันนะฮะ อ่า อู้ อุ้ย เอ้ยมันก็แบบมันโหลดเร็วกว่าแมปวัดนะฮะ โอเคนะ มีหอไอเฟลด้วยนะฮะ ง้อ หอไอเฟล นะเอ้ยเป็นเมืองแบบเป็นเมืองจำลองเลยนะฮะ ถือว่าดีนะฮะงานสวยดีแล้วอันนี้คือใครฮะทำไมตกลงมาเลยฮะ ขึ้นไม่ได้ต่อไปแมปสุดท้าย เจ็ดนาทีแล้ว ตึ้งตึ้ง นี่คือแมปอะไรเนี่ย อุ้ยเขาเขียนอะไรอะ มองไม่เห็นอะ จะได้มองเห็นเนาะ โหลดติ้วติ้วติ้วเลย <laughs> ลืมดิ ยินดีต้อนรับสู่ ความผ่อนคลายต่างๆมากมาย มีให้เลือกเล่นกว่าสามสิบแบบว้าว คืออะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้ยะยะ ยะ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 เออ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 ไปแล้วไปแล้ว คืออะไรไม่รู้อะ แต่มันรู้สึกฟิน <laughs> เอ๊ะอะไรนะ อะไรนี่มองไม่เห็นอะไร free item สองนาทีเอาไหม ไม่เอาอะเข้าใจ เอเดลดี ไม่เอาไม่เอา คือสระน้ำ น่อมีใบไม้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแปลว่าไอ้ไอ้ที่นวดอะไรเมื่อกี้นี่คือเราไม่ได้อ่านก่อนใช่ไหมเนี่ย คือกล่องไม้ เออฟินดีเหมือนฟุตบอลเลยอะ กล่องไม้หรือฟุตบอลกันแน่ ต่อไปเอ้า เราข้ามห้องกันเนี่ย <laughs> ไม่เคยเล่นกันอย่างเงี้ย เล่นครั้งแรกเลยนะเฮ้ย ปกติเราจะต้องแบบมีการอันนี้ก่อนไงแอบเล่นมาก่อนนะฮะ นี่ก้อนเหล็ก เมื่อกี้ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไม ถึงแบบเออมีการทำแบบเหมือนกับปัดไปปัดมาอย่างเงี้ยคือ มันเอ่อจะบอกยังไง ก็คือ อุ้ยมันออกมาได้ไงแบบหน้าจอมันมีแต่ฝุ่นนะฮะมันก็เลย ปัดปัดปัดนิดนึงเอ้ยอันนี้อะไรเอ่ยทำไมอันนี้ด้วย ไข่อะไรไข่ปลาเจ น่ะ ขออนุญาตตั้งค่าความสว่างนิดนึง มองไม่เห็น ต่อไป เนี่ยที่ห้าอันนี้อะไร อุ้ย หืมอะไรอ่ะ อ๋อ เจ๋ง อันนี้คือ ระบายสี อ๋อ ได้ฮะ สะใจดิ <laughs> ไปต่อ เอ้ย เดินออกมาแล้ว ของหายด้วย อย่างเจ๋งอ่ะ เอ้ย เปิดไว้ด้วย จะได้รู้ว่าเรามาเร็ว ข้ออ่าต่อไป สะกดจิตเหรอ <laughs> ดวงตาคุณ ไหน เอาอันนี้ไม่ไป อืม ฟินดี อุ้ย เหมือนแรงขึ้น ไม่ไม่ไม่แรงขึ้น อันนี้อะไรอะ สปริงไรราว สปินเนอร์ สปินเหนือ โอ้ เฮ้ย เท่อะ แบบนี้สุดยอดมากเลยนะฮะ แบบ เขาเรียกไงอะ ลูกเล่นเยอะจริงๆนะ นี่คือ บอลสามสี ไม่ใช่ผ้าสามสีเหรอ นี่เลย แก้วน้ำมี ส้มและน้ำแข็ง หืม อันนี้ อันนี้แล้วเราจะออกยังไงอันนี้ อู้ ข้างนอก ข้างนอก ข้างนอกมีอะไรด้วย อ๋อ กลับ นึกว่าจะออกไม่ได้แล้วโดนขัง โอเค นี่คืออะไร ของเล่นยุคเก่า เก้าศูนย์เปล่า อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยตกใจ อ๋อ คุ้นๆแท้ อันนี้สมัยอนุบาลเลย เดี๋ยว วนกลับมาที่เดิมทำไม อันนี้อะไรเอ่ย ตู้ปลา โอ้ เราไปเป็นปลาแล้วเนี่ย น่อ สงสัยแบบนี้ต้องคลิปแยกแล้วเธอ มันเยอะจริงๆฮะ สงสารคนตัดต่อ เออ อะไร ยิงธนู โอ้ สายแม่นธนูอยู่แล้วเรา เออ เราอะเป็นสายแม่นธนูนะฮะ อะไร อะไร <laughs> เห็นไหมสายแม่นธนูขนาดไหน ถ้วยละครัง อันนี้ ปุ่มป๊อกแป๊ก เอ้ยขอเพิ่มเสียงฟังดูหน่อย ฟังความฟิน อุ้ย ใช่ ตกใจ ตกใจจนเสียงหาเลย เฮ้ย เป็น pop it อีกอันหนึ่งได้ สิบห้าแล้วใช่ไหม สิบหกนี่คือ รูทชิป หืม วัด มันคืออีหยังบ่พัง รูท รูซิป <laughs> อิโมจิหัวโต โอ้ เว้ย นึกว่าจะมีตัวอะไรมาทำร้ายเรา เอ่อ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เพราะว่า เออ ถ้าเกิดใครตั้งใจฟังแบบเสียงดีๆอะไรเงี้ยนะ เออ ลำโพงใครดีด้วยแหละนะ ก็จะได้ยินเสียงท้องร้องโครก เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตไปทานอาหารกลางวันก่อนนะฮะ ก็ใกล้เที่ยงแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวต่อเลย อืม เอ๊ะ หรือไม่คลิปหน้า คลิปนี้แหละ เออ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ เย้ ก็มา ก็มาต่อกันแล้วนะฮะ สำหรับแบบนี้เนาะ เอาตอนที่เบิก skin มานะฮะ ก็ลืมใส่นะฮะ <laughs> ลืมเบิกมาแล้วก็ต้องเข้าไปในโกดังแล้วก็กดใช้ เออ เข้า skin แล้วก็ใช้ด้วยนะฮะ ลืมนะ ฮะ อะไรอะ What เราต้องมี star ด้วยเหรอ มี star ถึงจะเล่นได้อย่างนั้นเหรอฮะ ทำไมต้องมี star โอ้โห อ่า โทษทีไม่มี star ไม่มี star อยากเล่นอีกอ่ะ เอาไงอะ อยากเล่นอ่ะ แต่ว่ามันต้องใช้ตังค์อ่ะนะฮะ ไม่เป็นไรงั้นก็จบแค่นี้ก็ได้ เออ เสียดายตังค์นะ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็จะได้ไม่ต้องเลือกแบบนี้นะฮะ จะได้ไม่ต้องโหวตแบบนี้นั่นเอง <laughs> นะ โอเค ไปวิจารณ์กัน สีดาว สีดาวพอ โอเค แบบสนุกดี แมท แมปสนุกดี แต่จะผ่าน จะผ่านไป เออ เรียกว่ายังไงอะ แต่จะไป เออ ช่างเถอะนะฮะ เอาเป็นว่าแค่นี้พอ สนุกดี แต่ให้สี่ดาว พอ โอเค ถึงเวลามา อ่า มา อันนี้ละ โหวตแล้วนะฮะ ก็ทั้งหมดนี้ตอนแรกคิดว่าจะให้เป็นอันนี้นะ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะให้เป็นแบบนี้แทน เพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันต้องเสียตังค์เนาะ โอเค สำหรับวัดนี้นะฮะ เราเนี่ยให้เหตุผลก่อนว่าทำไมไม่เลือกแบบนี้ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยเขาเออใหญ่เกินจริงๆ มันใหญ่เกินแล้วก็เป็นแบบที่มีความเป็นไทยสนุกดี แต่ว่าเอออยากให้เป็นแบบ เป็นปรับจากโหมดสร้างสรรค์เป็นผจญภัย อยากให้เป็นอย่างนี้มากกว่า แล้วก็มีสปอนแสงดาวมาให้ แล้วก็มีไก่ย่างมาให้ด้วย แล้วก็นมขวดด้วยนะคะ ถ้าจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดแบบ มันคือมันก็เป็นเรื่องง่ายๆนะ ถ้าเราพูดอะไรเนี้ย อย่าบอกว่า โอ้โห มันทำยากมากเลย แต่คือมันทำได้ง่ายมากเลยนะคะ เออ อยากให้เขาทำมันแบบนี้มากกว่านะคะ อืม โอเค คือแบบเป็นแมปที่โหลดนานที่สุด เท่าที่เคยเล่นทั้งหมดแบบคือตั้งแต่เริ่มเล่นเกมมาเนี่ยนะฮะ คือไม่เคยเจอแมปที่แบบโหลดนานขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ส่วนแบบ Eiffel เอ่อ อะไรนะ Eiffel Tower Paris อะไรเนี่ยฮะ ก็เป็นแมปที่ใหญ่แล้วก็มันไม่ได้เป็นแบบวัดอันเนี้ยที่ทางเข้ามันแบบตัดมาดื้อๆเลยนะฮะ อันเนี้ยคือเขาแบบเราลองใช้โพนี่บินดูแล้วก็เปิดแผนที่คือเขาแบบเฮ้ยมันเหมือนกับไม่มีทางเข้าให้น่ะนะเราแบบเอออย่างนั้นมันก็ดีนะนะฮะถือว่าเป็นแบบที่ดี ส่วนแบบนี้เนี่ยคือมันก็ผ่อนคลายดีนะฮะแบบรีแลกซ์นะฮะแต่ว่าเสียดายที่มันไปต่อไม่ได้เพราะว่าต้องเสียตังค์เนาะ เอ็มคอยก็ไม่มีนะ ก็เลยจะโหวตให้แบบนี้แทนเด้อ โอเค เดี๋ยวเราไปกรอกฟอร์มเลยดีกว่านะฮะ เอาเลยนะ กดเลยนะปึ๊บ ลง เรียบร้อยฮะ เสร็จแล้วอ่ะชิวๆแล้ว จะได้รางวัลยังไงก็ไม่รู้นะ เออก็ดูคลิปแล้วก็ไม่ได้ฟังอะไรมากมายฟังแค่ว่าวันนู้นวันนี้ทำอะไรบ้างนะฮะโหวตแมปอะไรบ้างนะ โหวตไปแล้วก็ช่วยไม่ได้นะฮะ ไม่แก้โหวตแล้วนะฮะ อ่าปารีสก็ปารีสไปเลยนะฮะตอนนี้เราได้ดาวมาแล้วนะดูโฆษณามา อ่าอ่าไปต่อกันไปต่อ ฟึบ ใช้ได้สองนาทีเองเหรอ คืออะไรตอกตะปู ตะปูอะไรอีกเนี่ย ไปต่อไปต่ออันนี้อะไร ที่เบียดมือฮะ what what is this ก็งงๆดิ มันคืออะไรก็ไม่รู้ หายใจเข้าออกฮะ ไปไปต่อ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  นี่อะไรเนี่ย มีข้างหน้าอีกนะ ปากกา ปากกาโอ้โหต้องมีปากกาอีกเหรอ โอ้โห <laughs> Star ยี่สิบสอง เดี๋ยวนะ ฉันมาอะไรของฉันแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมาจากฝั่งนู้นก่อนนี่ เอ้ยอ่ะอ่ะไม่เป็นไร เสียงต่างๆ ไม่ได้ยิน What the ไม่ได้ยินนะฮะ ช่างมัน สิบแปด โอ้ย ทำไมโหดจัง เฮ้ยไม่เล่นแล้วอีโมโหเลย ยืนยันจะอัปโหลดความคืบหน้าเกมนี้ไหม เผื่อความคืบหน้าเสียหาย What มินิโมมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ลบทิ้งให้หมด เปลือง โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจริงๆนะ <laughs> บ๊ายบายจริงๆนะบ๊ายบายสวัสดีจ้า เสียงนี่ทำไมเนี่ย